สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอในการสอนส่วนของการเพิ่มโรงแรมนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราทำการสมัครสมาชิกของ partner ไปเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งการเพิ่มโรงแรมนั้นก็ต้องเข้าสู่ระบบของ partner ก่อนนะครับทำการคลิกที่ Partner Login นะฮะ จากนั้นก็กรอก username password ที่เราสมัครไปตอนที่แล้วนะครับผม เมื่อทำการล็อกอินเข้ามาครั้งแรกของเรานะครับ หากยังไม่เคยเพิ่มโรงแรม ระบบจะบังคับให้เพิ่มเพิ่มโรงแรมนะครับผม ซึ่งการเพิ่มโรงแรมนั้นก็จะต้องกรอกรายละเอียดต่างๆ ดังนี้นะฮะรายละเอียดที่ต้องกรอกช่องแรกก็คือชื่อโรงแรมนะครับผม ก็ใส่เป็นชื่อโรงแรมไปนะฮะช่องที่สองก็เป็นรูปภาพของโรงแรมนะครับผม รูปภาพนี้ทางโรงแรมต้องใช้รูปภาพขนาด หนึ่งร้อย กิโลไบต์นะครับผม หรือ หนึ่งร้อย เค บี นะฮะ ซึ่งผมแนะนำให้เป็นภาพ JPEG นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเตรียมภาพไว้แล้วนะฮะ ของผมก็จะเป็นภาพ JPEG ในขนาด เก้าร้อยหกสิบคูณสามร้อยหกสิบ นะครับ ขนาด สี่สิบสี่ กิโลไบต์นะฮะ เมื่อเพิ่มเข้าไปแล้วก็ให้ทำการกรอกที่อยู่นะครับผม กรอกที่อยู่ กรอกหมู่ กรอกถนน อะไรต่างๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมกรอกทิ้งไว้แล้วนะฮะ ก็เลยทำให้ผมสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็เลือกได้เลยนะ ซึ่งตัว Hotel Star เองก็จะเป็นในส่วนของประเภทของโรงแรมนะครับผม ซึ่งจะมีตั้งแต่ไม่มีดาวจนถึง ห้า ดาว แล้วก็ประเภทรีสอร์ท เกสต์เฮาส์ โฮมสเตย์นะครับ hotel แล้วก็อื่นๆ แล้วก็ในภูเขานะครับ in the mountain ซึ่งตัวตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็นอื่นๆไปก่อนนะฮะ ส่วนรายละเอียดเราก็ต้องมากรอกรายละเอียดในส่วนของโรงแรมกันนะครับ ว่าโรงแรมของเรามีรายละเอียดเป็นยังไง อะไรยังไงนะครับ ซึ่งรายละเอียดตัวนี้สามารถแก้ไขทีหลังได้นะครับผม ซึ่งให้เรากรอกไปแบบคร่าวๆไปก่อนก็ได้นะฮะเบอร์โทรของโรงแรมนะครับผม จะเป็นเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์บ้านก็ได้นะครับผม ซึ่งมีอยู่สองช่องนะฮะ ก็จะเป็น mobile phone กับ hotel phone นะครับผม ซึ่งผมจะกรอกเป็นเบอร์มือถือไว้ทั้งคู่เลยฮะ เบอร์แฟกซ์หากไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม หรือจะใครจะใส่แดตไปก็ได้นะฮะ ส่วนอีเมลนะครับผม อีเมลที่ใช้ในการเพิ่มในแต่ละโรงแรม ห้ามใช้อีเมลซ้ำกันนะครับผม เพราะว่าแต่ละโรงแรมจะต้องมีการส่ง ตัวระบบ ในการบอกว่ามีคนจองห้องพักเข้ามานะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมจะเลือกใช้อีเมลตัวนี้นะครับ ส่วนเว็บไซต์ก็ใส่เป็นเว็บไซต์ของโรงแรมเข้าไปนะฮะ ในส่วนของระบบแผนที่นะครับผม ระบบแผนที่ก็จะเป็นในส่วนของ การให้เราเลือกนะครับผมว่า โรงแรมของเราอยู่ตรงไหนในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ ผมเลือกเป็นที่ตั้งของบริษัทเลยก็แล้วกันนะ ซึ่งบริษัท Income Trip ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ริมแม่น้ำกก ส่วน Map Info นะครับผม ก็ ในส่วนของแผนที่มันมันจะดึง ที่อยู่ขึ้นมาให้เองนะครับผม เราหากเราไม่เอาที่อยู่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะไปโชว์ในเวลาเราเอาเมาส์ชี้ เมื่อมีลูกค้าหรือว่าสมาชิกคนอื่นๆเข้ามาดูโรงแรมของเรานะครับ หากเราพอใจกับการกรอกเอกสาร หรือว่าการกรอกรายละเอียดของโรงแรมของเราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็กดปุ่มบันทึกนะครับผม เมื่อกดปุ่มบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้มา หลังจากนั้นระบบก็จะพาเราไปยังหน้าโรงแรมของ partner นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมเพิ่มโรงแรมไปก็คือเนี่ย โรงแรมที่ผมเพิ่มไปเมื่อกี้ ตอนนี้ยังไม่มี ห้องพักในโรงแรมนะครับผม ส่วนของการเพิ่มห้องพัก และก็การเพิ่มรูปภาพตรงนี้นะฮะ ก็เราก็จะมาต่อในส่วนของคลิปหน้านะฮะผม สวัสดีครับ